แถบเครื่องมือของโปรแกรม FastStone Capture เนี่ยสามารถจะปรับแต่งได้ในการจะปรับแต่งให้ไปที่ Setting จากนั้นเราก็สามารถจะปรับแต่งได้ หากต้องการจะให้มีไอคอนบนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Place a Shortcut Icon on Desktop นะครับ เมื่อเราคลิกไปที่ Apply ก็จะมีไอคอนปรากฏอยู่มุมบนซ้ายของหน้าจอแล้วนะครับ หรือเราต้องการจะให้แถบเครื่องมือนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ ให้เราไปติ๊กถูกหน้า Increase Size of Toolbar เมื่อเลือกไปแล้วคลิก Apply จะพบว่าแถบเครื่องมือนั้นใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เรานั้นเห็นชัดเจนมากขึ้น ส่วนไอคอนต่างๆที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ เราสามารถจะปรับแต่งได้ การจะปรับแต่งให้มาที่ Customize Toolbar Buttons นะครับ ต้องการจะให้เครื่องมือตัวไหนเนี่ยปรากฏเราก็สามารถจะเลือกได้นะครับ ติ๊กถูกหน้าเครื่องมือต่างๆ ที่ต้องการจะให้แสดงบนแถบเครื่องมือ เราก็ไปเลือกนะครับ เลือกเครื่องมือที่ต้องการจากนั้นก็คลิกไปที่ Apply เครื่องมือต่างๆก็จะปรากฏขึ้นมา ช่วยให้เรานั้นสามารถจะใช้เครื่องมือต่างๆ ได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ